เพื่อนๆเคยเห็นคลิปที่หลุดพูดออกกลางรายการสดเหล่านี้หรือเปล่า
พูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
พูดได้ไหมเนี่ย
มันจะพูดได้เหรอคะ
มันจะพูดได้เหรอคะ
พูดพูดได้ไหม
เหตุมันเกิดจากอะไรก่อนเราทำอะไร
ทำเพลงล้อเลียนครับ
ล้อเลียนใคร
พูดได้จริงเหรอ
พูดได้ไหมครับ
พูดได้สิ
พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้
พูดพูดได้ใช่ไหม
พูดผมกลัวคำนี้จริง
ประโยคที่ว่าพูดได้ไหมพี่จี้หมายถึงเราสามารถพูดเรื่องนี้ได้ไหมหรือพูดได้จริงหรอซึ่งจริงๆแล้วต้นฉบับนั้นมาจากแอนนากับพี่จี้กูรูเรื่อง recap นางงาม
ขอพูดตรงนี้ได้ปะ
พูดเลยพูดเลยแอนนา
ต้องพูดเลยนะ
เต็มที่
และหลายครั้งแอนนาอยากจะพูดเรื่องบางเรื่องแต่ไม่แน่ใจว่าจะพูดได้หรือเปล่าก็เลยหันไปถามพี่จี้ว่าพูดได้ไหมพี่จี้หลังจากนั้นพี่จี้ก็จะตอบไปว่าพูดเลยแอนนา
พูดเลยแอนนา
ต้องพูดเลยนะ
เต็มที่
จนกลายมาเป็นวลีไวรัลฮิตในโลกโซเชียลมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละงั้นวันนี้ เอส พี วาย มีแปดคำพูดวลีพูดได้ไหมที่หลุดมากลางรายการสดจะมีรายการไหนเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามกัน หนึ่ง รายการโหนกระแส หนึ่ง
ว่าติ๊กมาเอาหมากลับไป เป็นพูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็น
ตอนนี้เป็นคดีรถไวรัลหลุดไปกัดชาวบ้านเมื่อคู่กรณีกำลังเล่าถึงเหตุการณ์ที่หมากัดโดยมีประโยคประโยคนึงอยากจะพูดแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดได้หรือเปล่าก็เลยหันไปถามพี่หนุ่มจากนั้นพี่หนุ่มก็ตอบกลับไปว่าอ่ะพูดไป
ทำได้ไหมว่า พอลุงนึกเขาเรียกติ๊กว่าติ๊กมาเอาหมากลับไป เป็นพูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็นควยอะไร
โทษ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 ผมก็ไม่รู้มันจะหนักขนาดนี้ขอโทษ ป้าผมขอโทษ
พูดไม่ได้
คุณผู้ชมขอโทษนะ
ก็ถามก่อนไงว่าพูดได้ไหม
ผมไม่รู้ป้าจะพูดคำไหนผมไม่คิดป้าจะพูด
แม่งานนี้ทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยถึงกับร้องเสียงหลงกันเลยทีเดียว เพราะเป็นรายการสดไม่สามารถดูดเสียงได้เรียกได้ว่าเฮียแกก็เกือบไปไม่รอดเลยแหละ
พูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็นควยอะไร
โทษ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 ผมก็ไม่รู้มันจะหนักขนาดนี้ขอโทษ ป้าผมขอโทษ
พูดไม่ได้
คุณผู้ชมขอโทษนะ
ก็ถามก่อนไงว่าพูดได้ไหม
สอง ศึกการเลือกตั้ง
คนออกมาใช้สิทธิ์คึกคักมากถือได้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่แบบคนกระตือรือร้นมากที่จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ก็ก็ดีใจอะเพราะว่า พูดได้ไหมเนี่ย
เมื่อรายการไลฟ์สดจากช่องทีวีสถานการณ์การเลือกตั้งได้มีการสัมภาษณ์คุณป้าคนหนึ่งเกี่ยวกับความสำคัญในการเลือกตั้งและประโยคที่คุณป้าทิ้งท้ายนั้นก็คือ
พูดได้ไหมเนี่ย
แม่ขึ้นมาสักขนาดนี้ก็พูดไปเลยครับคุณป้า
พูดได้ไหมเนี่ย เบื่อนายกคนเดิมอ่ะ
เบื่อนายกคนเดิมอ่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ก็นั่นแหละครับยืนหนึ่งไปเลย
การเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเนาะ <laughs> คือก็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 อยากให้เปลี่ยนนายก
คุณยายคิดยังไงที่การเลือกตั้งปีนี้เนี่ยมีคนออกมาใช้สิทธิ์คึกคักมากถือได้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่แบบคนกระตือรือร้นมากที่จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ก็ก็ดีใจอะเพราะว่า พูดได้ไหมเนี่ย เบื่อนายกคนเดิมอะ
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สาม เอาเข้าปากแต่ห้ามกลืน
มันจะพูดได้เหรอคะ
มันจะพูดได้เหรอคะ
จากรายการตกสิบหยิบหยอกถลอกปอกเปิกกับคำถามแบบตอบไวซึ่งคุณรัศมีแขก็ได้เจอคำถามที่มันค่อนข้างที่จะสองแง่สองงามยังไงก็ไม่รู้และก็ไม่รู้นะว่าเจ้าตัวแกคิดอะไรอยู่และเจอคำถามนี้ไปและเจ้าตัวก็ได้หลุดออกมาว่ามันจะพูดได้เหรอคะ
เอาเข้าปากแต่ห้ามกลืน
เดี๋ยวก่อนมันคิดออกอยู่อะค่ะ มันมันจะพูดได้เหรอคะ
มันจะพูดได้เหรอคะ
ไอ้คำถามที่ว่ามันจะพูดได้หรือเปล่าเท่ากับเตรียมตัวพูดไปแล้วแหละ
ผิดค่ะผิดค่ะ
แม่ก็พูดคำนั้นออกมาจริงๆดีนะที่ไม่ใช่รายการสดสามารถดูดเสียงออกได้ทัน
ทายค่ะทาย
อ๋อ อ๋อค่ะ
สี่ รายการโหนกระแสสอง
เขาตามเก็บแน่
ใช่อำนาจมืด
อำนาจมืดคือหมายความว่าเจ้าของบ่อนใช่ไหม
ทั้งเจ้าของบ่อนทั้ง
ทั้งอะไร
ทั้งไอ้นี่ด้วยพี่ พูด พูดได้ไหม
ใน episode ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ในชื่อไอ้แม็กทำเด้งห้าเสือสอนอดินแดง โดยก่อนจะเข้าสู่คำถามคุณเสือก็ได้มีการเล่าถึงอำนาจมืดโดยพี่หนุ่มก็ได้ถามกลับว่าหมายความว่าเจ้าของบ่อนใช่ไหมส่วนคุณเสือก็ได้ตอบไปว่าทั้งเจ้าของบ่อนแล้วก็ พูดได้ไหมพี่
ไม่
พูดได้ไหม
พูดไม่ไม่ไม่พูดดีกว่า ก็รู้ๆอยู่พี่
เวลาคนพูดคำนี้ในรายการผมกลัวมากเลย พูดได้ไหมเนี่ย
และคนที่พูดออกมาก็คือเฮียหนุ่มนั่นเอง
คุณจะหมายถึงตำรวจใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นนะพี่เพราะเขาเดือดร้อนอ่ะ
เขาเดือดร้อนใช่ไหม
ใช่
แม่เรียกได้ว่ามองตาเฮียแกรู้เลยเป็น host ที่สุดยอดอีกหนึ่งคนเลยทีเดียว
อำนาจมืดคือหมายความว่าเจ้าของบ่อนใช่ไหม
ทั้งเจ้าของบ่อนทั้ง
ทั้งอะไร
ทั้งนี้ด้วยพี่ พูด พูดได้ไหม ไม่
พูดได้ไหม
พูดไม่ไม่ไม่พูดดีกว่า ก็รู้ๆอยู่พี่
เวลาคนพูดคำนี้ในรายการผมกลัวมากเลย พูดได้ไหมเนี่ย คุณจะหมายถึงตำรวจใช่ไหม
ห้าโยชิสามร้อย
เราเคยแบบโดนเรียกไปปรับทัศนคติอะไรอย่างเงี้ย
เออมีไหม
ไม่ไม่เคยโดน
ไม่เคยไม่เคย
พูดได้ครับ
โยชิสามร้อยเป็นนักแปลเพลงขวัญใจวัยรุ่นที่แซวรัฐบาลทหาร
แอบดูลุงอยู่นะจ๊ะแต่ลุงไม่รู้บ้างเลยบนลุงกันทั้งอาทิตย์แต่ลุง
รอบนี้ลูกพี่ไปออกรายการจาก Workpoint กับรายการ Social Icon Thailand เนื่องจากว่าลูกพี่ได้ทำการแปลงเพลงแซวรัฐบาลทหาร จึงทำให้ปู่จ๋าลังไม่ตะขิดตะขวงใจและถามไปว่า
เราเคยแบบโดนเรียกไปปรับทัศนคติอะไร
พูดได้ครับ
เราพูดได้เราพูดได้เหตุมันเกิดจากอะไรก่อนเราทำอะไร
ทำเพลงล้อเลียนครับ
ล้อเลียนใคร
พูดได้จริงเหรอ
เอา เอาเป็นศัพท์เฉพาะที่เราสามารถเข้าใจได้โดยไม่เอ่ยนาม
ลุงครับ
โอเค ญาติ พูดถึงญาติอ่าอ่าทำทำเพลงแปลงเพลงพูดถึงญาติคนนั้นแล้วไงต่อ
อยู่ดีๆก็มี ใครก็ไม่รู้
หก กรรมกรข่าว
แล้วจะไปร้องหา พูดได้ไหมครับ
พูดได้สิ
พูดได้ไหมพี่จี้
นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับรายการแบบสดๆเรียวๆกับกรรมกรข่าวคุยนอกจอโดยคุณสรยุทธ์กับคุณไบรท์ที่จะจัดรายการสดๆทางโลกออนไลน์และในตอนวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในตอนที่คุณเต้นณัฐวุฒิเป็นแขกรับเชิญ คุณเต้นก็ได้ถามคุณสรยุทธ์ไปว่าพูดได้ไหมพี่จี้จากนั้นคนที่พูดก็คือคุณสรยุทธ์นั่นเอง
แล้วจะไปร้องหา พูดได้ไหมครับ
พูดได้สิ
พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้ร้องหาพ่องอ่ะ
อ่านั่นนะครับ
แม่เฮียแกสุดยอดอยู่แล้วแหละ
พูดได้ร้องหาพ่องอ่ะร้องหาพ่องอ่ะ
อ่านั่นนะครับ
เจ็ดถึงแปด ประโยคต้องห้าม
พูดพูดได้ใช่ไหม
พูดเดี๋ยวผมกลัวคำนี้จริง
ๆเรียกได้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคต้องห้ามหลอนหูพี่หนุ่มไปตลอดกาลเลยทีเดียวกับประโยคที่ว่า พูดได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้คำหยาบใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเค
ก็เขาบอก
เวลาที่มีอะไรมาถามพูดได้ใช่ไหมพูดได้ผมผมกลัวกลัวผมผู้หญิงผมเข็ด
มันจะมีพวก เอ่อพูดได้ไหมคะคือ
พวกอะไร
เอาแบบ
อ่าไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยว ผมมากลัวที่สุดเลยตอนประเภทมาถามผมว่าพูดได้ไหมป้าพูดได้ไหมหรือพูดได้ อย่าพูดเลยแล้วกัน
พูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็นควยอะไร
แหม่ทำเอาเฮียแกต้องหวาดระแวงกับคำคำนี้ไปนานแสนนานกันเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ และอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เพื่อเผลอคอนเทนต์ต่อไปอาจจะเป็นคอนเทนต์ของเพื่อนๆก็ได้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ